อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็ ทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ เมนูคือข้าวผัด ต้มยำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะกินได้ หรือกินไม่ได้อ่ะวัตถุดิบก็มีนี่ครับ ข้าวเตรียมไว้แล้วนะครับ ข้าวเย็นของเมื่อวานก่อนก่อนก่อน แล้วก็มีน้ำมันพืช เครื่องปรุงรสแล้วก็ขาดไม่ได้คือ พริกเผาแต่แต่แต่ เดี๋ยวดูกันครับผม แล้ว อ่าเสร็จแล้วนะครับ นี่สีสันเป็นไง นี่พร้อมเสิร์ฟ ยังไงครับ เป็นได้กินได้ไหม
กินได้ค่ะอร่อย
ได้กินหรืออะไร
อร่อยค่ะ อร่อย
โอ้โหเต็มใจมาก ชิมดิ อือหือื
อ ม
ทำไม ร้อน
อืม
อะไร
มันเลิศมาก